ครับวันนี้อยู่กับเกม ไฟไนแอดเฟนดี้ เดี๋ยวเบาเสียงก่อน เดี๋ยวเบาเสียงก่อน มา ต่อจากคราวที่แล้วเลย อ่า โฟนกายโทรมาแล้ว โทรมาเนี่ย โฟนกายทำไมวะเดี๋ยวรอให้มันโทรมา ผมปิดพัดลมได้ไหมเนี่ย มันแบบกินไฟอ่ะ เนี่ย รับไปแล้ว คือมันจะตื่นแน่นอนเนี่ย อืม ไม่ฟ็อกซี่อยู่นะห้องนี้ โอเค น่ากลัวมากเลย ผมอยู่ในร้านผีสิงยังไม่กลัวเขาเนี่ย อ่า อืม อืม อ่า ตี ไม่ ไม่ได้ตีเที่ยงคืนนะว่ามีอะไรเกิดขึ้นมั้ง ตีหนึ่ง ตีสอง ตีห้า มันต้องถึงตีห้าก่อนอะเดี๋ยว เนี่ย เดี๋ยวผมปิดพัดลมได้ไหม เฮ้ย เฮ้ย เหมือนในคอมเลยนะที่เราเคยเล่นนะ อืม มันน่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วมั้งตอนแรกๆ เดี๋ยวให้ตีหนึ่ง เออ ตีหนึ่งหนึ่งพาร์ท อืม เออ เออ ไม่ เรา เราไม่ต้องดู เรา เราดูตอนที่มันตีหนึ่ง แต่ที่รู้มา วันนี้จะออกก่อน ชิก้าจะออกที่หลัง แต่เฟดดี้จะออกคืนลาหน้า หน้าจริงอะ คืนในเมย์ผมจะเล่นถึงไหมยังไม่รู้เล่น เอ้ย ตีหนึ่งละ น่าจะไม่มีอยู่มั้ง ผมเคยเห็นฟ็อกซี่มาแล้วด้วย ตอนนี้น่าจะไม่มีอยู่มั้ง เดี๋ยว อืม Pirate Cove น่าจะยังไม่มีอะไรมั้ง ตีหนึ่งเนี่ย อืม เรามีนี่ด้วยเหรอ ไม่น่าเชื่อเลยเนี่ยว่าเรามีของอย่างนี้ด้วย อืม มันอ้าปากอยู่ใช่ไหมนะ เออใช่แหละเออ ห้องทำงานเราไม่แย่งุ่มอย่างเงี้ย มันงบน้อยขนาดนั้นเลยเหรอร้านพิซซ่าเนี่ย มันต้องงบน้อยขนาดไหน เล่นถึงหกโมงให้ได้ ถึงหกโมงแล้วอะไรกันเชียว ถึงหกโมงเลยถึงแล้วกันเชียว โอ้ยแบบ ยังไม่ลุกเลย ใครร้องแต่ดำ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  ใครร้องวะ อ๋อ ฟ็อกซี่ น่าจะฟ็อกซี่แหละใช่ไหม อืม โอเค ตีสอง จบจบคลิปนี้นะอ่าเดี๋ยวจะมาต่อกันนะวันหน้าจะมาต่อ บ๊ายบาย แค่นี้ครับ